สวัสดีครับ ช่องป๋าจันทร์พาลุย มื้อนี้เราจะพาพี่น้องมาเบิ่งไทรพี่น้องมาเบิ่งไทร ไทรสวยสวยงามงามพี่น้อง ครับ ไทรเป็นไทร สิริมงคลพี่น้องไว้สำหรับประจำ บ้านประจำเรือนประจำร้านค้าก็ได้ดีพี่น้อง ดี เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นก็ได้สวดยันต์ ให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เป็นไทรดัก สิ่งชั่วร้ายทุกสิ่งทุกอย่างดักเงินดักทอง ให้ไหลมาเทมาพี่น้อง ดีดี ไว้ หน้าบ้านจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไว้หน้าบ้านมันสิ เงินไหลมาเทมาก็ไทรเราก็ดัก เก็บไว้พี่น้อง สิร่ำได้รวย เงินไหลมาเทมาก็ดัก ไว้ได้เบิดพี่น้อง เป็นไทรดีดีพี่น้อง เพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นสวดยัดไว้เรียบร้อยแล้ว ไว้ประจำบ้านประจำเรือนเป็นสิริมงคลพี่น้อง ไทรใหญ่ สวยงามพี่น้อง มีรังต่อนำพี่น้องรังต่อ ก็เอาไว้ หน้าบ้าน สวยสวยพี่น้อง เพราะว่าพระเพิ่น ก็ได้สวดมนต์สวดยัดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไว้ประจำบ้าน เงินสิได้ไหลมาเทมาพี่น้องสิได้ร่ำได้รวย ตาม แล้วแต่ความเชื่อถือของผู้ใดพี่น้อง ไผเชื่อถือก็ ก็แล้วแต่พี่น้องไผบ่เชื่อถือก็แล้วไปพี่น้องบ่ว่ากัน ดีอยู่พี่น้องสวยงาม ไว้ประจำหน้าบ้าน ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องช่องป๋าจันทร์พาลุยมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งไทร ไทรเป็นไทรสิริมงคล ไทรสิริมงคล ไทรเงินไทรทองไทรดักปูดักปลาดักเงินดักทองทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้อง
มีการมาเห็นหยัง
ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมกันช่องป๋าจันทร์พาลุย คลิปนี้ก็ขอส่ำนี้พี่น้อง ไว้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ